จะถามหมอหมอนะครับว่าอันเนี้ยเอาจากในห้องแลบเอาไว้ทำอะไร คือ
มันเอาไว้สวมเอ่อหมวก
สวมหมวก
ลองใส่สิมันจะคลุมหัวได้ไหมเนี่ย
หัวเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะเฉพาะใส่จก
กันขี้หูครับ
ฮะทำยังไงเดี๋ยวทำดิขี้หูกันขี้หูทำไงเสียงเบาเสียงเบาเอ้าฮะ
อ๋อเดี๋ยวเสียงมันจะดังเออ
เสียงนี้เหรอ
เออเดี๋ยวโรงงานเสียงมันดังพี่
คุมรองเท้า
คุมรองเท้า
เฮ้ยเออใช่ใช่
คุมรองเท้าใช่เปล่า
มันเอาไว้คุม
อ่าใช่ไว้หนุ่ม
เอ้ยก็เนี่ยคิดว่าทำอะไร ให้ทายเนี่ย
ใส่
ฮะ
ไม่ใช่
ครอบทำไม
ขอห่างหน้านิดนึงเป็น underwear นะคะอาจารย์
เอ้าแล้วมันจะห้องทำยังไงอะไรลองสวมดิ
คิด
ลองสวมลองสวมให้ดูหน่อย
คิดว่าอาจจะต้องสวมเอวสวมเอวหรือเปล่าแบบ
สวมเอวเหรอ
ใช่ ใช่ไหมคะแบบเอวแล้วก็ครอบฝั่งฝั่งนี้หรือเปล่า
ฮะ แล้วจะเข้าห้องแลบต้องใส่ใส่ใส่ underwear ด้วย
ขนร่วงเหรอ
กัน
เป็นกันอะไรอ่ะ กันอะไรอ่ะ
ไม่ทราบ
กันโลนออกมาเหรอ
กันโลนโลน
เราต้องเก็บให้ทั้งหมดทุกเส้น
อ๋อเก็บขน
ใช่เก็บขน
เก็บขนหมออ้อยว่างั้นเถอะ